เออไปดิ
ถึงเงิน ไป
ใกล้ใกล้สุดไปเอซ้ายสุดเอใกล้สุด
เอบี
ไป
เฮ้ย
ไม่ใครยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่ง
เฮ้ยตายแล้ว
และวิ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
วิ่งอย่างเดียว
อ๋อแทงแทงฮิวไม่ได้แทงวางโล่ได้
เออ ข้างบนข้างบนบ้าน
มันต้อง
เฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดระเบิด
ตีหนึ่งอ่ะเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
Unstable area.
เฮ้ยอื้อหือ
Grenade out.
ไปเลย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 
ไปดิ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 
Here's a barricade. Here's some protection. The live wires are all fired up. They've started our first cash out.
อืมสองตัวปักระวังอีกตัวหนึ่งโลค
The Livewires are electrifying the game with a stunning comeback.
รึ่งหลอดครึ่ง หลอด
มา
สวย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อาร์คอาร์คอยู่ไปเลยเดี๋ยวให้ปักชุบ
Looks like a team wipeout for the Steamrollers.
มันต้องการมันต้องการ
Scotty, if I were them, I'd be steaming mad.
โดดมาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
คิวเลย
เฮ้ยเรา
คิวไหนอยได้ปะ
ต้องให้อาร์คคิว
เนี่ย
ไม่มีคิว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเต็มเลย
ข้างบนเหรอ
Respawn alert! The Steamrollers are back in action!
ข้างบนข้างบนมาแล้วมา แล้วหน้าต่าง นี่นี่ มันใช้แค่โฟมนี่เอ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ยระเบิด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 
ระเบิด
ระเบิดอีกแล้ว
หิวให้หิวให้หิวให้
อยู่ไหนวะเฮ้ย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ขออาร์พีทีนึงเหรอ
ไปเล่นข้างนอกไปเล่นข้างนอกดีกว่าไปเล่นข้างนอก
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก ไปไหนแล้ววะ
ผมเล่นผมอยู่บนหลังคานะ อยู่
เออเออ
แตกแล้วแตกแล้วแตกตัวแตกตัว
Throwing some glue.
ข้างล่างล่างล่าง
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนมีข้างบนมี
เย็นเย็นเย็น
ขอหิ้วหน่อย
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
อุ้ยโอ้โหแตก
โอ้เข้าแล้วสองตัว
ตาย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 
Steamrollers are at a disadvantage. They've been reduced to a single contestant.
พี่ชุบให้พี่ชุบให้พี่ชุบให้
มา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 
ผมชูแล้วผมชูแล้ว
อ๋อ อ๋อมันหิวมันหิวเต็มไม่ได้นี่หว่า
เบิร์ดระเบิดระเบิด มันปลาแต่ข้างนอกก็หือ
โอ้โหอะไรเยอะขนาดนี้
เยี่ยมเยี่ยมเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
ได้อยู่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 เราได้เราได้ อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตาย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 
ตาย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 ข้างบนอีกตัวบั๊กข้างหน้า
ตายตายตาย
เอาไปแล้ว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 
Playing for keeps. They've snagged the match's first cash out.
ตาย พอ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  ไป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 
ชุบหน่อย
ไอตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ชุบหน่อย
นี่ไง พี่ชุบพี่ชุบพี่ชุบ
The Big Splash will need to try again.
ผมดูเอง
โอเค
Team wipe.
มันมันกดได้เลยมันกดได้เลยฟรีไฟแล้วกดได้เลย
Turn the tide, Scotty.
My thoughts exactly.
โอเคผมรู้รู้รู้ mechanic เกมแล้วไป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  รอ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  เราเราเล่นเล่นรอก็ได้นะ
อ่ะได้ได้
มาดิสัตว์
The Big Splash are back in the arena, folks.
เลือดเท่าไหร่กันตอนนี้สามร้อยป่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสามสิบแปด
เอาไอ้ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
แทงเลือดเยอะ งั้นต้องเอ็มนำหน้า
เฮ้ย
นี่ไง มึงมา
ช้าไปช้าไปช้าไป
มันหนีมันหนีมันหนี
เยอะเยอะบอกนะเยอะบอกนะ
Enemy over there!
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
Deploying jump pad.
ให้โดดตาม
สองโอ้ยเยอะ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 
The live wires are unlatching Vault two.
สามตัวสามตัวสามตัว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห
มันลงหนึ่งมันลงหนึ่ง
พี่เอ็มพี่เอ็มอยู่ไหนอะ
พี่ตายพี่ตายอยู่มันอยู่กับพี่สามตัว อยู่อยู่ใต้บ้านอ่ะใต้ตีนอ่ะ บ้านบ้านใต้ตีนนักอ่ะ
โอเคโอเค
ผมผมช่วยละผมช่วยละให้ให้มันเก็บเงินไปนะให้มันเก็บเงินเก็บเงินไปเลย
เอาไงเล่นไหน
รอรอรอมันเก็บ
นี่คือนี่ไง
โอ้โหเฮียสามตัว
Keep your eyes on the remaining contestant on the steamroller. It's their time to shine.
บ้าเลยสามตัว เฮ้ยปืนมันนิ่งอย่าง
Cash out in progress thanks to the
วะ
ผมส
steamrollers.
ต้อง
เปรย์
ขอบคุณปะ ใส่มาใส่มา ใครเขาโดนไฟ <laughs> อ้าอยู่
เกิดได้วะ
เดี๋ยวนะ
ไปชุบอาร์ได้ปะ
ผมไปช่วยผมไปช่วย โอเค
เฮ้ยเกิดแล้ว
สวย ไป ไปตรงแคปไปแคปไปแคปแคปไปเลยไปเลยไปเลย
ตอนนี้มันอยู่สี่อ่ะ
เฮ้ยซ้าย
Proceed there.
เตียนเตียนเตียน อุ้ยใครวางไว้เฮียสัตว์เลยอะตรงเนี้ย เฮ้ย
ในบ้าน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 
ตายครับ
ข้างบ้านข้างบ้าน
The Big Splash will need to reboot. Team White.
No need for towels. They've been left high and
วางลงให้วางลงให้
เตียน
dry.
วางลงให้
เตียนเตียนเตียน
That's the truth.
สิบวิสิบวิสิบเก้าแปด เฮ้ยยังนะอ๋อสิบห้าวิสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
เยอะ
อ่าว่าเหรอว่า
สิบ
The Big Splash are rejoining the match.
เก้า แปด เจ็ดหก ห้า สี่ สาม
อาร์คอาร์คอาร์คอาร์
สอง
Uh-oh, only one
หนึ่งไปไป
คอาร์ค
ไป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 
contestant left for the Steamrollers.
ไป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  ไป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 ไม่สน เอาแม่ง ไปไหน
ไป
ไปไหนมึงไปไหน
วิ่งวิ่งเยอะเหรอ
วิ่งชน
หิวหน่อยหิวหน่อย
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเฮ้ย
มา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 
เขานอกมาเขานอกมา
ฮะชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่ติดพี่โอ้โหพี่แตก
โอ้ไม่ได้ว่ะอะไร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้ด้วย
อืม
มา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 
It's the Steamrollers out in front.
สอง ตี
เกิดได้อยู่แล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Incredible. That's a cash out secured by the Steamrollers.
เชนโหลดเอา มันเปลี่ยนตัวยังไงวะ
มันขึ้นให้กด
เปลี่ยนตัวไม่ได้ฮะ
A new vault.
กดอะไรไม่รู้
Our contestants better not leave that unattended for too
ใช่กดอะไรไม่รู้
รอรอแค่นั้นรอแค่นั้น
long.
รอรอรอมาเปิดบอลกัน
Drilling into Vault three, it's the
นี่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 
Over there. Danger here.
Steamrollers.
Watch out.
ขึ้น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  ต้องกลับไปโหลด Apex แล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไหว
Jump pad here.
เดี๋ยวอ้วก คุยเลยวะ
เลยเลย
เฮ้ยมันเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
Cash box on the move.
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยมันเห็นเงาบนหลังคาด้วยวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน รอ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 
มันวางเงินรอไว้
Ouch! The Steamroller suffered a wipeout.
Rolled up like an old carpet.
ยังไม่มีใครเก็บเงินยังไม่มีใครเก็บเงินมันอยู่บนบ้านหมดเลย อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเนี่ย
Relocate.
ล่วงมาแล้วมันล่วงมาแล้ว หลังใครวะ
The Steamrollers have recovered and respawned.
หลังหลังเอง
เยี่ยมมันวิ่งโคตรไวเลยผม
วิ่งเข้าไปแล้ว
ใช่มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
อีกตัวหนึ่ง
นี่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยโอ้โหสองตัว
ไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้โหวิ่งไวจังวะ
เฮ้ยใคร
Jump pad ready.
ตาย
ตาย
เฮ้ย
Not a stale moment yet, and we just passed the midway point of this bout.
เราไม่ใช่ ตกใจ แล้วเงินอยู่ไหนเงินอยู่นู่นเงินอยู่นู่นอยู่บีอยู่บีอยู่บี
The Steamrollers are initiating a cash out.
<laughs>
ด่วนจัด
สีส้มเหรอ
R P G fired.
แล้วยิงเออยิงยิง อาร์ พี จี สแปมไปก็ได้เหมือนตรงนี้จะมีปะไม่มี
Move ahead.
ได้นัดเดียวได้นัดเดียว
Jump pad deployed.
เดี๋ยวผมขึ้นไปหลังคานะสามสอง อุ้ยยังไม่ถึงวะว้า เฮ้ย นั่นนั่น
ตายตาย
เฮ้ยหลังเข้าใจเย็นดิออกก่อนก็ได้
Approach there.
นะครับ
โอ้โหตายตายมันอยู่ในบ้านอยู่กับพี่เลย ขึ้นข้างบนละ
Big Splash are now just a single contestant away from a team wipe.
ชั้นบนชั้นบน
เย็นเย็นเย็น
ชั้นบนโล
สองตัวสองตัว
มันมันมีสองที่มีสองที่
เอาสามสาม
Get airborne.
สองที่สองที่
เออสามเออหมายถึงสองสามตัว เออโอ้โห เรียบร้อย
Misfortune for the Big Splash.
ชั้นสองชั้นสอง
Team wiped.
Safe to say someone hit them with a cannonball, Scotty.
Preaching to the choir.
สวย
ซุ่มซุ่ม โอ้ย
reload ทำไม reload ทำไม
Splash are back on the scene.
เนี่ยสะบัดเมาส์หลบกระสุนได้
จิ้ม
ไป
เสียงมานะเสียงมานะ
ลุกขึ้นมาเอ็งลุกขึ้นมาเอ็งลุกขึ้นมา
สุดได้ปะโอเค
มามามา คิวปักคิวปักก่อน อยู่แล้วโอเค
ตายเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ตาย
นี่นี่นี่
โอ้ โห
เหลือตัวเหลือตัวเหลือตัวเดียวตัวเดียว
An exhilarating match, but now our game is over.
สวย winner
โอ้โห โคตรชอบแหละไอ้เหี้ย
โคตรชอบ
อันนี้บวกเลยอ่ะ
That's a wrap for now, and even though the battle was virtual, our contestants' newfound fame is real.
แทงแม่งเล่นอย่างยากอะบอกเลย แม่งอืดจัด
ฆ่าไปสิบหกตัว
แล้วปืน
ของดีเกมนี้ของดี